สวัสดีค่ะ วันนี้yainang จะมาตำปลาร้านะคะตำปลาร้าธรรมดาค่ะ นี่ก็จะมีพริกนะคะ <laughs> แล้วก็จะตำพริก ค่ะแต่ส้มตำยายยายจะใส่กุ้งแห้งด้วยนะคะ กุ้งแห้ง ไม่มีสี ค่ะก่อนอื่นยายก็จะใส่ นี่ค่ะ มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปค่ะ มะกอกค่ะ ก็ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ มะนาวค่ะ เดี๋ยวชอบเปรี้ยวก็ใส่ลงไปสอง ค่ะผงชูรส นิดหน่อยค่ะ น้ำตาลค่ะ ตัดนิดหน่อย เป็นปลาร้าต้มใส่รสดีใส่น้ำตาลแล้วนะคะ แล้วก็น้ำ น้ำกระเทียมดองค่ะ แล้วก็จะใส่ไป สองค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะจากนั้นเราก็จะมาใส่มะละกอค่ะ ที่ยายแช่น้ำมะนาวไว้แล้วนะคะ ให้เขากรอบ เสร็จแล้วยายก็จะฝานมะเขือใส่ค่ะ นี่แหละค่ะ ไม่หมดหรอกค่ะ ทีนี้ยายก็จะใส่กุ้งแห้งยายนะคะ กุ้งที่ว่ายายชอบอ่ะ น่ากินไหมคะ <laughs> อย่าน้ำลายแตกแล้วค่ะ <laughs> โอ้ ชิมดูก่อนเนาะ อืม ขอปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ ปลาร้านิดนึง อร่อยมากเลยค่ะ ซุปเปอร์ อืม นี่ค่ะ เสร็จแล้ว <laughs> ไปจัดจานกันค่ะ นี่ค่ะ ส้มตำยาย <laughs> เสร็จแล้วมากินด้วยกันค่ะ ส้มตำไก่ย่าง ข้าวเหนียวไม่ติดมือค่ะ นี่ค่ะ ยายมีไก่นะคะ ยายทำไก่อบ ยายก็จะหมักเขากับเกลือหน่อยนึงนะคะ เกลือค่ะ โรยลงไป แล้วก็คนอหน่อยนึงนะคะ คนอหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว yainang ก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปนะคะ เพื่อที่จะหมักให้เนื้อเขาหอมแล้วก็นุ่ม นี่ค่ะ เป็นวิปปิ้ง ไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่หน่อยนึง พอให้เขาทั่วๆ ค่ะ แล้วก็จะหมักเขาไว้ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ ขอน้ำตาลนิดนึง เกลือมีวิปปิ้งนะคะ สามตัวนี้ ที่ยายจะหมักเข้าไว้ นี่ค่ะ ก็จะมีเครื่องหมักนะคะ ก็จะมีตะไคร้ ตะไคร้นี่ยายใช้ตะไคร้อ่อนๆนะคะ ไม่แก่ แล้วก็กระเทียมพริกไทยค่ะ ยายจะตำรวมกันนะคะ นี่ค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนก่อนนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยค่ะ สองค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ก็เราก็จะหมักเข้าไว้อีกนะคะ ค่ะ ให้เขาเข้ากันนะคะ ค่ะ เข้าตู้เย็นอีก ค่ะ ยายก็จะอบเขา สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ หรือ สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์ สามสิบ นาทีค่ะ เตาต้องร้อนนะคะ ไม่เข้าเตาเย็นนะคะ เตาต้องเปิดไว้ก่อน แล้วก็เอาเขาเข้าไปเลยให้เตาร้อนก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไก่ที่ยายทำเสร็จแล้วค่ะ สีสวยไหมคะ หลังจาก สามสิบ นาทีนะคะ ถึง สามสิบห้า ค่ะ แต่ยายไม่ได้กลับเขานะคะ เพราะยายอยากได้แค่นี้ก็พอละ